ถือเป็นการประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับของประเทศเกาหลีใต้ ที่ได้มีการพัฒนาครับเฮลิคอปเตอร์สะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นใหม่ของกองกำลังนาวิกโยธินเกาหลีใต้ได้สำเร็จ ซึ่งเมื่อเราพูดถึงคำว่าสะเทินน้ำสะเทินบกนี้ เราก็มักจะนึกถึงรถสะเทินน้ำสะเทินบกถูกไหมครับ แต่ถ้าว่าเกาหลีใต้นั้นครับเขาได้มีการผลิตเฮลิคอปเตอร์ เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่สามารถปฏิบัติการแบบสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นใหม่ของประเทศเขาได้ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้จะมีชื่อรุ่นว่าอะไร และจะทำหน้าที่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวในวันนี้นะครับ แอดนั้นจะขอพูดถึงเฮลิคอปเตอร์โจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกครับ ที่จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์สำคัญ ด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของเกาหลีใต้โดยสิ้นเชิง เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมครับ เกาหลีใต้นั้นได้มีการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในด้านศักยภาพการป้องกันประเทศ ด้วยการบินครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จของเฮลิคอปเตอร์โจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกของนาวิกโยธิน MAH ที่ผลิตภายในประเทศครับ งานดังกล่าวนี้จัดขึ้นที่บริษัท Korea Aerospace Industry หรือว่า เค เอ ไอ นั่นเอง ในซาซอน จังหวัดคยองนัม โดยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้าร่วมงานครับ อาทิเช่น ผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจพลังงานฐานทัพของดาป้า ข้าราชการพลเรือนอาวุโส โชฮยุนกี พลโทจูอิลชอก ผู้บัญชาการหน่วยนาวิกโยธิน และตัวแทนของบริษัท เค เอ ไอ งานดังกล่าวเน้นย้ำถึงการพึ่งพาตนเองที่มากขึ้นของเกาหลีใต้ การพัฒนาเครื่องบินรบและการบินทางทหารขั้นสูง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศในการเสริมศักยภาพ ภาคส่วนการป้องกันประเทศ เฮลิคอปเตอร์โจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกที่ผลิตในเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์สะเทินน้ำสะเทินบก Marine On ของบริษัทซูเรียน ผสมผสานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบิน และระบบอาวุธขั้นสูงที่พัฒนาขึ้นสำหรับเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธเบาหรือว่า LAH ที่ผลิตในประเทศของเกาหลีใต้ ระบบเหล่านี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อกองนาวิกโยธินที่มีขีดความสามารถจำเป็นในการปฏิบัติภารกิจโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบก และให้การสนับสนุนยิงทางอากาศที่สำคัญสำหรับกองกำลังภาคพื้นดิน การพัฒนา MAH นี้หรือว่า Marine Corps Amphibious Assault Helicopter เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง และ เค เอ ไอ นั้นก็ได้มีการสร้างต้นแบบ สาม ตัวแรกเสร็จภายในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบภาคพื้นดินครับ มันประสบผลสำเร็จในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ เฮลิคอปเตอร์นี้ก็สามารถทำการบินครั้งแรกได้ในเดือนธันวาคมของปีเดียวกัน ขั้นตอนต่อไปของการพัฒนาเกี่ยวกับการทดสอบการบินเต็มรูปแบบ ซึ่งจะกำหนดในปี สองพันยี่สิบห้า การทดสอบเหล่านี้จะเป็นส่วนสำคัญครับในการตรวจสอบการออกแบบของเฮลิคอปเตอร์ และรับรองความพร้อมในการใช้งานก่อนที่จะนำไปใช้งานจริง กำหนดการพัฒนานะครับมีกำหนดจะเสร็จสิ้นภายในครึ่งปีหลังของปี สองพันยี่สิบหก โดยบริษัท เค เอ ไอ ของเกาหลีใต้ได้มีการลงนามกับหน่วยงานจัดซื้อจัดจ้าง ดาป้า หรือที่ย่อมาจาก Defense Acquisition Program Administration ของกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ เพื่อพัฒนา MAH เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ สัญญาดังกล่าวนั้นมีมูลค่าสูงถึง สามร้อยแปดจุดหกห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และจะมีกำหนดจะแล้วเสร็จภายใน สี่สิบหก เดือน ตามข้อมูลของบริษัท เค เอ ไอ โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างเฮลิคอปเตอร์โจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกที่ผลิตภายในประเทศ ซึ่งสามารถได้รับการสนับสนุนการยิงที่สำคัญระหว่างการปฏิบัติหน้าที่สะเทินน้ำสะเทินบก เฮลิคอปเตอร์นี้จะครอบคลุมไปถึงเฮลิคอปเตอร์ซ้อมรบสะเทินน้ำสะเทินบก และหน่วยจู่โจมทางอากาศนาวิกโยธิน โดยให้การสนับสนุนทางอากาศระหว่างการซ้อมรบในระยะไกล และปฏิบัติการขั้นสุดท้าย โดยดาป้านั้นมีการออกมาประกาศความต้องการเฮลิคอปเตอร์ Rogue เอ็ม ซี เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยคาดว่าจะมีการซื้อเบื้องต้นนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ลำ โดยมีต้นทุนเบื้องต้นประมาณการ หนึ่งจุดสี่สี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ โครงการซึ่งเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสอง คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันสามสิบเอ็ด เฮลิคอปเตอร์โจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกนี้ครับ มีไว้สำหรับปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูง รวมไปถึงหมู่เกาะทางตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ใกล้กับชายแดน ระหว่างเกาหลี นอกจากนี้ครับ MAH นั้นยังได้รับการออกแบบให้ปฏิบัติการร่วมกันผสมผสานกับเฮลิคอปเตอร์มาริออน ซึ่งประจำการอยู่ในหน่วยนาวิกโยธินแล้วณปัจจุบันนี้ เมื่อปฏิบัติการ MAH จะมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถการโจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกของนาวิกโยธิน โดยคาดว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างยิ่งที่สำคัญ ระหว่างการยกพลขึ้นบก ปกป้องเฮลิคอปเตอร์ ขนส่งมาริออน ขณะทำการโจมตีและสนับสนุนหน่วยภาคพื้นดินเข้ารวมกลุ่มการสู้รบ อำนาจการยิงที่เพิ่มและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการที่สำคัญอย่างยิ่ง ต่อการรักษาความพร้อมรบของกองกำลังสะเทินน้ำสะเทินบกเกาหลีใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ ในกรณีที่เกิดความขัดแย้งในภูมิภาค ก็ไม่ต้องสงสัยครับว่าความขัดแย้งที่ว่านี้คือใคร แน่นอนว่าต้องเป็นเกาหลีเหนือ การพัฒนาของ MAH ครับ ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความพยายามอย่างต่อเนื่องของเกาหลีใต้ ในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานการป้องกันประเทศให้ทันสมัย และรับรองความสามารถที่พึ่งพาตนเองของกองทัพ การผสมผสานขั้นสูงเข้ากับ MAH เช่น ระบบอากาศยานและระบบอาวุธ สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่กว้างขวางขึ้นภายในประเทศ ในการผลิตอุปกรณ์ทางการทหารที่สำคัญ และสมัยใหม่ตอบสนองต่อความต้องการเฉพาะของกองกำลังติดอาวุธ โดยพลจัตวาฮอยุงซอก หัวหน้าฝ่ายธุรกิจเฮลิคอปเตอร์ที่ดาป้าเน้นย้ำว่า MAH นี้ จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถของหน่วยนาวิกโยธินในการปฏิบัติการ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจการตั้งรับ และภารกิจการรุกคืบ โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยใกล้เขตชายแดน พลจัตวาโคยังกล่าวเสริมอีกครับว่า โครงการเฮลิคอปเตอร์โจมตีสะเทินน้ำสะเทินบกนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการเสริมสร้างความสามารถในการสนับสนุนการยิงทางอากาศของนาวิกโยธินของเรา นอกจากนี้โครงการดังกล่าวยังช่วยให้เรานั้นเตรียมความพร้อมรับมือกับการโจมตีกระทันหันได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีความสำคัญกลยุทธ์ด้านการป้องกันประเทศของเรา เรามั่นใจว่ากระบวนการพัฒนาที่จะเหลือต่อไปและจะดำเนินการไปในอนาคตข้างหน้านี้จะไม่ล่าช้า ซึ่งจะทำให้เรานั้นมีความสามารถดำเนินโครงการนี้ให้ลุล่วงแล้วเสร็จได้โดยเร็ว ขณะที่การทดสอบเต็มรูปแบบจะดำเนินการไปในปี สองพันยี่สิบห้า และ MAH นั้นก็พร้อมที่จะกลายเป็นเสาหลักของปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกของเกาหลีใต้ โดยมอบความสามารถในการสนับสนุนทางอากาศที่เพิ่มขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการโดยรวมของหน่วยนาวิกโยธิน การพัฒนานี้ไม่เพียงแต่เป็นก้าวกระโดดสำคัญสำหรับทางการบินทหารเกาหลีใต้เท่านั้น แต่ยังเสริมสร้างอิทธิพลมากขึ้นของประเทศ ในภาคเทคโนโลยีป้องกันประเทศอีกด้วย และนี่ MAH เฮลิคอปเตอร์สะเทินน้ำสะเทินบก รุ่นใหม่ของหน่วยนาวิกโยธินของประเทศเกาหลีใต้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการออกมาโชว์ตัวแค่เพียงตัวต้นแบบที่ได้มีการทำการทดสอบภาคพื้น และมีการขึ้นบินเป็นครั้งแรกสำเร็จแล้ว และแน่นอนครับว่าในปีนี้ เค เอ ไอ นั้นก็จะมุ่งเน้นทำให้ MAH นี้เป็นเฮลิคอปเตอร์สะเทินน้ำสะเทินบกที่สามารถปฏิบัติการได้จริง และเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับดาป้าเพื่อเข้าประจำการในหน่วยนาวิกโยธินของเกาหลีใต้อย่างแน่นอน เกาหลีใต้ถือเป็นประเทศที่มีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นการผลิตเครื่องบินรบ ไม่ว่าจะเป็น ที ห้าสิบ หรือแม้แต่ kf ยี่สิบเอ็ด boramae และยังมีการผลิต อาวุธ ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธร่อน หรือแม้แต่ขีปนาวุธโจมตี อย่างเช่น ฮยอนมู ไฟว์ และปัจจุบันนี้ก็ยังมีการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์แบบสะเทินน้ำสะเทินบกอีกด้วย แอดมองว่านะครับเกาหลีใต้นี้เป็นประเทศที่น่าจับตามอง และเป็นประเทศที่น่าเอาเป็นแบบอย่างอย่างมากสำหรับประเทศไทยเรา เป็นประเทศที่ไม่ใหญ่มาก แต่ทว่าการเติบโตและการพัฒนาภายในประเทศของเขาน่าจับตามองทีเดียว ถ้านำมาปรับใช้กับประเทศไทยเรานะครับทำให้แอดมองว่าคนไทยมีความสามารถในการทำอะไรแบบนี้ได้อยู่แล้ว และได้มีการรับสนับสนุนนะครับและการพัฒนาภายในประเทศดีๆแอดเชื่อว่าประเทศไทยเรานั้นอาจจะทำได้เหนือกว่าประเทศเกาหลีใต้ก็เป็นได้ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวเรื่องนี้ และมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับมุมมองของแอดตอนท้ายคลิป อย่าลืมครับ แสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆผ่านใต้คอมเมนต์เลย แอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่ครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับ และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟัง กันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยแล้วครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ